สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะไม่ได้มาไลฟ์เลย ลงเป็นคลิปวิดีโอแทนแล้วกันนะคะ พอดี น้องนิกกับตาอ้วนเนี่ยไปปลูกหญ้ากันมาเพิ่งจะกลับถึงบ้านค่ะ กี่ทุ่มแล้วเนี่ยตาอ้วน อ้าวไฟดับ ไฟดับด้วยนะคะ ไฟตกไฟตกไม่เป็นไร ไฟมาแล้วลูกไฟมาแล้วไฟเมื่อกี้
ดับแล้วเด้อนางเอ้ยไฟดับแล้วนี่
ไฟตกไฟตก
ระวังเด้อ
ฝนตกไงตาอ้วนฝนตก อ่ะ ดีแล้วเราไม่ไลฟ์ถ้าเราไลฟ์เนี่ย โหพี่ๆน่าจะเวียนหัวกันแน่นอนเลยค่ะไฟตกรอบสองรอบแล้วนะคะวันนี้เย็นเนี้ยค่ะ เพราะว่าเมื่อกลางวันเนี่ยฝนตกแล้วตอนนี้ก็มีฟ้าแลบฟ้าร้องมาเป็นระยะระยะเลยค่ะ นี่ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะอันนี้ของท่านที่น้องตาแป๋วกินไม่หมดช่วงกลางวันค่ะแล้วก็ ของคุณยายเบนนะคะที่คุณยายฝากมาให้เด็กๆด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ น้องนางตุ้มปุ๊กเลยนะคะ <laughs> ตอนเย็นนี้กิน อิ่มมากนะคะกินหญ้ามาเยอะแล้วด้วย ตอนนี้ก็เกือบจะ2 ทุ่มแล้วค่ะพ่อกับแม่เพิ่งถึงบ้านนะคะ <laughs> ก็เด็กๆอยู่กับคุณยายนะคะคุณยายให้อาหารตลอดเวลาเลยน้องนิกบอกว่าคุณยายค่ะคุณยาย อย่าเข้าใกล้พ่อแสนสุขนะอย่าเข้าใกล้น้องตาแป๋วเพราะว่า พ่อเขาจะห่วงลูกนะคะถ้าคุณยายให้อาหารคุณยายต้องให้ไกลๆ สรุปคือคุณยายให้อาหารแบบ น้องนิกกับลุงอ้วนตัดหญ้ามาว่าจะให้น้องนางกับพ่อจ๋าเขากินถึงพรุ่งนี้ตอนเช้าใช่ไหมคะสรุปก็คือ หมดวันนี้แน่นอนค่ะพี่ๆ <laughs> คุณยายจัดเต็มให้หลานเหลือเกินกลับมาลูกสาวแบบพุงกางอย่างที่เห็นเลยนะคะ <laughs> คุณยายบอกว่าไม่รู้ว่าจะไม่ให้ยังไงเวลาคุณยายเดินผ่าน น้องนางก็ทำท่าน่ารักน้องนางก็ทุจ้าคุณยายก็ใจละลายนะคะ <laughs> เขารู้จักอ้อนนะคะเขารู้จักอ้อน นี่รู้จักขยับมากินเองด้วย กินกล้วยหวานๆนะคะก่อนนอนค่ะ อันนี้ ของคุณยายเบนนะคะไว้7เครือไว้ให้ตาแป๋วตื่นมากินพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะจะได้มีแรงไป เล่นกีฬาสีกับเพื่อนๆนะคะ พรุ่งนี้น้องตาแป๋วจะไปร่วมเดินพาเหรดกับเพื่อนๆโรงเรียนบ้านตากลางนะคะเป็นกิจกรรมกีฬาสีค่ะพี่ๆยังไงเป็นกำลังใจให้หนูน้อยตาแป๋วด้วยนะคะ ไหน พี่ๆจะได้ยินเสียงพระสวดนะคะพอดี งานขาวดำนะคะของควานเก่านะโมกับคุณนายโดสีนะคะ เผื่อพี่ๆสงสัยเอ๊ะน้องนิกกลางค่ำกลางคืนทำไม ได้ยินเสียงพระท่านสวดนะคะ <laughs> พอดีเป็นงานขาวดำนะคะพี่ๆ โอ้โหพ่อจ๋าอุ้มไว้เลย ในกล้องมันจะมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าในความจริงมันไม่ได้มืดเท่าในกล้องนะคะ พี่ๆคือไฟก็รอบด้านเลยดูค่ะ แต่ว่า ถ่ายมาทำไมในกล้องมันแอบมืดๆหน่อยนะคะ อะไรคะ ใช่ค่ะ เหลือแต่ในถาดนะยังไม่ได้ย่างนะ ย่างอีกทีนึงนะคะ ไฟตรงนี้ก็มีค่ะ พอดี คุณยายเขาย่างหมูไว้ให้ค่ะ พี่ๆ กลับมาก็อุ่นนะคะ อุ่นกินค่ะ นี่มาดูพ่อจ๋าทางนี้ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวให้พ่อจ๋าเขารอลูกนางแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกนางไป เดินขบวนพาเหรดก่อน ให้พ่อจ๋าเขารอแป๊บหนึ่ง น่าจะได้ไปทำงานช่วงประมาณ 10 โมงแล้วค่ะ พี่ๆพรุ่งนี้นะคะ อาจจะสายๆหน่อย <laughs> เพราะว่าลูกนางเขา มี2กิจกรรมเลยค่ะพรุ่งนี้นะคะ
หมดแล้วลูกอู
ยังค่ะพ่อจ๋า
โอ้ เอาละตอนกลางวันทำไม
ยังไม่หมด
ตอนกลางวันทำไมกินน้อยแท้นี่
<laughs> กลางอุ้ยไม่น้อยนะกลางวันน่ะ5 เครือเลยนะ
ห่วงเล่นบอกเฮ้ยนาย
อ๋อกลางวันน่ะไม่ได้กินน้อยเลย
เออละ
<laughs> กลางคืนสู้สุดใจเลยค่ะ โอ้โหพุงใหญ่มากค่ะลุงอ้วน
ก็ได
<laughs> คุณยายอัด้สับปะรดอัดต้นสับปะรดกับต้นหญ้าให้หลานๆแบบโอ้โห จุใจไปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องดูน้องนางเรื่อยๆค่ะ ให้เขา หลับนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพาเขาไปเจอเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ร่วมกิจกรรมกีฬาสีให้น้องได้คุ้นชินกับ ทุกๆคนนะคะ พ่อจ๋าอิ่มมากเลยนั่น <laughs> เขาจับไว้นะคะเขาจับไว้ อิ่มแล้วครับ พ่อจ๋าหมดแล้วหรอพ่อจ๋าหมดแล้ว พ่อจ๋าหมดแล้ว พ่อจ๋ามาเคลียร์ให้ลูกนางเหรอครับ ลูกนางหวงดูหวงไว้ค่ะพี่ น้องนางลูกน้องนางมันหมดแล้วก็ไม่ต้องห่วงพ่อลูก โอ้โหพี่ๆดูค่ะเดี๋ยวนี้เขาเริ่มรู้จักห่วงพ่อแล้วนะคะ โอ้โห ดูค่ะดูพ่อนอยเดินออกไปแล้ว พ่อแสนสุขเขาจะมาเอากะละมังไปเขาดึงกลับมาตาอ้วน โอ้ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขารู้จักห่วงแล้วเขารู้จัก ดึงกะละมังกลับมานะคะยังไม่หมดค่ะหมดหรือยังดูสิ หมดแล้วใช่ไหม โอเคโอ้โหดูพุงสิคะพี่ๆ โอ้โหลูกนาง <laughs> ก็ถือว่า <laughs> เด็กๆกินอิ่มกันมากเลยนะคะ โอ้โห แน่นดึบเลยค่ะพี่ๆ คะ เราคั่วให้แล้วค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยน้องนางกับพ่อจ๋าหลับฝันดีแน่นอนค่ะเพราะว่า อาหารจุใจมากนะคะ อาหารจุใจมาก ดูพุงน้องนางสิคะพี่ๆดูค่ะ คือแน่นดึบเลย ดูพ่อจ๋านะคะ ดูพ่อจ๋า พ่อจ๋า โอ้โห อุ้ยอุ้ยทางนี้จะย้อนจะกระทบกระแสงโซลาร์เซลล์ทางนู้นนะคะ ดูค่ะ แน่นดึบเลยค่ะพี่ๆ ว้าว <laughs> ทำไมตุ้มปุ๊กอย่างนี้เนี่ย โอเคครับ กินหญ้าไปลูกไปโอ้โห ถูกใจกันทั้งคู่เลยค่ะพี่ๆ พ่อจ๋าเขาก็ถูกใจ ลูกนางก็ถูกใจนะคะ <laughs> แวบมาทางน้องนาง อุ้ยโดนไฟสะท้อนมาอย่างนี้แล้วสีไม่ค่อยสวยเลยค่ะ อ่ะ เอามุมนี้แล้วกันค่ะ แต่มันก็ดูไม่ค่อยสว่างเนาะพี่ๆค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวรอช่างไฟเขามา เดี๋ยวน้องนิกจะต้องให้เขาวางไฟใหม่นะคะ ให้มันแบบ ถ่ายคลิปอะไรออกมาให้มันแบบสว่างๆเหมือนความจริงหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้เหมือนบ้านไม่มีไฟเลยค่ะ แต่ความจริงเนี่ยมันสว่างนะคะพี่ๆ อะไรคะ
นี่เราใส่หลอดนี่ อันนี้1 2 3
อ๋อใส่หลอดเพิ่ม อ๋อใส่หลอดเล็ก โอเค กันยุงใส่ ตาอ้วนบอกว่าแนะนำมาว่าต้องใส่หลอดเล็กๆสีส้มๆนะคะ ใส่เพิ่มอีกสัก3ดวงนะคะ เพราะว่าเป็นสีไฟไล่ยุงด้วยก็จะโอเค เป็นระบบไฟบ้านน้องมินนี่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆไม่มีระบบ ไฟฟ้าที่เสียบปลั๊กนะคะ เพราะว่าน้องนิกเกรงว่าเวลาฝนตกเนาะนะคะ เราก็ไม่รู้เลยว่า ไฟฟ้าจะลัดวงจรเวลาไหนอะไร อุ้ยฟ้าแลบ อะไรที่เราไม่อยากให้เกิดมันจะเกิดขึ้นเวลาไหนนะคะ เราก็เลือกเป็นแผงโซลาร์เซลล์ดีกว่านะคะ ดูค่ะ พอเขาได้กินกล้วยหวานๆก็ อันนี้ถูกใจเลยอะค่ะพี่ๆ กินหญ้าได้เยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะนอนเร็ว ตอนนี้อากาศเหมือนฝนจะมาอีกแล้วค่ะ ลมมาเรื่อยๆแล้วค่ะพี่ๆ อุ้ย น้องนางพุงใหญ่มาก <laughs> ดูค่ะ แน่นดึบเลยค่ะพี่ๆ ตุ้มปุ๊กเลยนะคะ ตุ้มปุ๊กเลย เด็กคนนี้ มีเกาแข้งเกาขาโชว์ด้วยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆ เราไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ เห็นคุณครูเขามาบอกว่า เดินพาเหรดนะคะ ประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ 8 โมงเช้าของเมืองไทยนะคะ น้องนิกก็อาจจะไลฟ์สดช่วง8โมง9โมงประมาณนี้นะคะ พี่ๆแล้วแต่สถานการณ์บางทีอาจจะแบบฝนตกยังไงเดี๋ยวน้องนิกมาแจ้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะเราก็ เอาแน่เอานอนกับสภาพอากาศไม่ได้จริง ๆนะคะ ยังไงพรุ่งนี้น้องนิกจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ บางทีไม่เห็นน้องนิกอัปเดตใน YouTube นะคะ พี่ๆเข้าไปชมได้เลยที่ เพจมินนี่น่ารักค่ะ บางทีอัปเดตลงในเพจเนาะพี่ๆค่ะฝากด้วยนะคะ ยังไงพรุ่งนี้พี่ๆจ๋าอย่าลืมมาให้กำลังใจหนูน้อยนะคะ ไปเดินพาเหรดกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปทำงาน เป็นบริการให้พ่อจ๋าต่อนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ พี่ๆ หลับฝันดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้กำลังใจนะคะ ป้อนกล้วยเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ